ครับวันนี้เชฟมีสองที่ท่องเที่ยว
โอ้ยปลาหมึกสดมากเลยจอย
ในจังหวัดชลบุรีมาแนะนำนะครับ ที่แรกเป็น ตลาดชาวประมงหาดวอนครับ
ตามปูนั้นยังไม่มาค่ะ ต้องรอก่อน
เดี๋ยวจะพาไปหาของอร่อย ทีเด็ดครับทีเด็ดครับร้านนี้
ปลากล่องละห้าสิบจ้ะ
อะไร
นี่นี่นี่เจอแล้วเห็นป่ะครับ
หวานก็จะมาเจ็ดถุงไม่ได้ออก แต่ของ
นี่เปิดแค่เสาร์อาทิตย์เหรอ
อันนี้เราเขาเปิดทุกวันเนี่ยแต่ป้ามาขายแค่สองวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุด
อ๋อ อ๋อเปิดดู อ๋อ ปลาหมึกน่ากินมาก
หรือไปฝากได้เลยค่ะ หวานก็จะมาเจ็ดถุงป้าก็ไม่ได้ออก
ให้ลองชิม
นี่ครับ
ชิมเลยค่ะชิมได้เลย
หอยดองที่ชาวประมงทำเองครับ
อร่อยบอกว่าอร่อยไม่ใส่สี
อร่อยมาก
ใหญ่ร้อยหนึ่ง
อร่อยอร่อย
ๆ อร่อยจริงครับ อร่อยจริงเชฟกินแล้ว
ปลาดุกทะเล แชบ๊วย
เดี๋ยวไปดูกันครับ เชฟจะเอาไปทำเมนูอะไรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ เชฟพาเดินดู ทะเลไปก่อนนะครับ ดูดูครับปลาหมึกอย่างสด สดจริงฮะปลาหมึกปลาทูฮะ แล้วก็ปูครับที่ขึ้นจากทะเลสดๆครับ
ขนุนขายด้วยเขาน่าปลูกเอง หมึกน่ากินนะ
ที่นี่มีปลาหมึกมีปูม้าเป็นๆขายด้วยนะครับ กุ้งเป็นๆก็มีครับ แต่ต้องลุ้นนะครับ เพราะว่าเป็นชาวประมง ท้องถิ่นที่นำขึ้นมาขายจากทะเลครับ ก็โชคดีก็ได้ครับ โชคร้ายก็อดครับ
อ่าเจ๊ปู
มาลุ้นเอาเองครับ
แต่เช้าเลยวันนี้ แจงรอนแจงรอน ตลาดอยู่หน้า โรงแรมนานาชาติบางแสนนะครับ อ่าใครนี่ใครอยากมาก็ลองปักหมุดมาดูนะครับ ให้เป็นของชาวบ้านมาขายเอง ของมันขึ้นจากเรือมาแล้วก็มาขาย
ของเจ๊เพิ่มกี่ตัวปู
นี่ไงร้านกาแฟร้านนี้
ท่าประชัน
อ่าตอนนี้เรากำลังเดินทางไปวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ วัดที่ ไม่ค่อยมีใครมาครับ
นี่ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟหลวงพ่อเปิดให้บริการแล้ว
วัดนี้ใหม่ครับ
เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เออใช่
นี่นี่เราจะมาที่นี่กันครับ
วันนี้เพิ่งเปิดได้ปีหนึ่งครับ
ร้านกาแฟ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงถึงแล้ว
เดี๋ยวไปลุ้นดูครับ
จอดรถตรงไหน
มีที่จอดรถด้วย เออนี่นี่นี่อันนี้คือร้านกาแฟ
นี่ครับถึงแล้ววัด พรประภา นี่เรากำลังจะไปร้านกาแฟร้านนี้ครับ
ไม่เดี๋ยว
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่วัด พรประภานิมิตรเขาดินนะครับ ไปดูกันครับข้างในมีอะไร เอ่อข้างในวัดก็จะมี เป็นร้านกาแฟนะครับ ก็น่าจะเป็น เอ่อร้านที่สนับสนุนวัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่เขาเขียนว่าร้านกาแฟหลวงพ่อ เปิดให้บริการแล้ว เอ่อด้านในก็จะมี พระอาจารย์นะครับน่าจะสอน เกี่ยวกับ พุทธศาสนานะ ก็จะเป็นเรียนเกี่ยวกับนักธรรมเอกนักธรรมโทอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีพระอยู่ประมาณสัก สิบยี่สิบรูปครับ
ทำมาปีหนึ่ง
อ๋อ ทางบริษัทเขาบริจาคพื้นที่หกไร่ ให้กับวัด นี่ค่อนข้างสวยนะครับ วัดอยู่ในพัทยานะ
ไหน
สวยมาก น่าจะ น่าจะกำลังทำอยู่ครับ ก็จะมีเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ด้วยนะครับถ้าใคร ศรัทธาอยากจะมาไหว้ก็เชิญได้ครับที่นี่ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบวัดนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในครับ นี่ตอนนี้เรากำลังจะพาเข้าไปข้างในแล้วนะครับ
เขาบอกมันมีตลาดอยู่ด้านข้างเดี๋ยวมาดูนี่ตรงไหนวะ
นี่เดี๋ยวพาไปดู หลวงพ่อเเงินนะครับ ด้านใน หาทางเข้ากันครับ วัดอันนี้เพิ่งเปิดมาหนึ่งปีนะครับ เอาไปดูทาง สวยมากครับ ไม่อยากจะเชื่อ นี่เราอยู่พัทยานะ ยังไงทุกคน โอ้โห
เฮ้ยเบียร์ดูเนี่ยนี่ก็สวยเนี่ย
สวยมาก สวยสุดๆ ไงทุกคน
สวยปะ
สวยมาก
โอ้ my god
สวยสุดๆ นี่ตรงประตูทางเข้าก็จะเป็นสลักเป็น หนุมานนะครับ หนุมาน แบก พระพุทธรูปครับ นี่เราอยู่พัทยานะ ดู สวยมาก คน นี่ก็ คุณแม่ก็กำลังนั่งถ่ายรูปอยู่นะครับ นี่ตากล้องของเรา
ปิดเขาบอกให้ปิดด้วยนะคะเดี๋ยวหมาเข้า
สวยจริง พาไปดูใกล้ๆ หลวงพ่อเงินนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา ไหว้สักการะหลวงพ่อเงินนะ เป็น สิริมงคล นี่ ทำบุญหน่อยครับ ชำระ หนี้สงฆ์ครับ เข้ามาแล้วก็สนับสนุน ทางวัดด้วยครับ นี่ระหว่างนี้เราก็ ระหว่างรอ ถ่ายรูปกันเราก็ เดินสำรวจดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ใครมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สวยจริง วัดพรประภา นิมิตรครับ เพิ่งสร้างมาได้ ประมาณปีหนึ่งครับ นี่บริเวณรอบวัดนะครับ นี่จะเป็นศาลา โอ้ สวยมากๆ ดูครับความสวยงาม ด้านนอกครับ วัดนี้ยังไม่มีคนรู้จักเท่าไหร่ครับ ก็ถ้าใครว่างๆ ผ่านเข้ามาได้ครับ มาทำบุญนะ ก็มาทำบุญที่นี่ได้ เออ แต่เข้ามาก็แบบดูแลสถานที่เขาหน่อยครับ เพราะวัดยังใหม่ นี่ครับ เข้ามาแล้วก็
อันนี้ไม่ใช่ของกูแล้วเนี่ย
พื้นเป็นสีขาวครับ ก็เข้ามาแล้วเท้าเลอะอะไรก็เช็ดให้วัดเขาหน่อยครับ ช่วยกันดูแล ความสะอาดครับ นี่ครับสำหรับทางเข้า คือเขาจะปิดไว้นะ ไม่ให้แต่สุนัขเข้านะ ก็
ฮะ
เวลาเราเดินเข้ามาเนี่ย เออ จริงๆประตูมันจะปิดอยู่แบบเนี้ย เราก็ต้องเอาตัวหมุดตัวเนี้ยครับ ดึงขึ้น ดึงขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เลื่อนประตู ถ้าเราปิดอย่างนี้เราก็จะเลื่อนไม่ได้แล้ว นะ เพราะเขาไม่อยากให้ตัวสุนัขเข้านะครับ ใครมาแล้วช่วยรักษาความสะอาด เอ่อ ดูแลพุทธสถานศาสนากันด้วยนะครับ มองจากมุมล่าง นี่ผมมายืนตรงมุมข้างล่างนะ ก็จะเห็นวัดครับ เป็นแบบนี้ ครับ ข้างล่างอีกมุมหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนลานกว้างๆครับ น่าจะเป็นพื้นที่ของวัดครับ นี่ก็ยังมีช่าง เอ่อ ตกแต่งกันอยู่นะครับ ทำศาลา
เนี่ยเดียกราบขอพรหลวงพ่อ
ก่อเรียบร้อยแล้ว
รู้ได้ไง
นี่ครับกรมหลวงชุมพร กราบเรียบร้อยแล้วครับ กราบขอพรหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาเพื่อความเป็นสิริมงคลในโบสถ์วัดประภานิมิตรสวยจริงๆครับ ทุกคน
นั่งได้เลยไม่หนู
ช่างครับ อันนี้เป็นอะไรครับ ตัวนี้เป็นอะไรฮะ ศาลาหรือว่า อ๋อ พระ เดี๋ยวจะมีพระแล้วก็เหมือนมาทำบุญอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อ ถ้าเสร็จแล้วจะมีน่าจะเป็นคล้ายกับพระประจำวันหรือพระประจำวัดหรือเปล่า อ๋อ นี่ครับ เหมือนในมุมนู้น ข้างในก็จะเป็นพระนะครับ โอ้ย ระหว่างที่เรามาฝนตก แต่วันนี้จะได้รับพรเต็มๆ ตายาย
อ๋อคาถาบูชาตายาย
เดี๋ยวเราขอพรกันหน่อยครับ ตายาย ยัสมิง ทิสาภาเค สันติตายายเทวา มหิทธิกา เตปิโตเมหัง อนุรักขันตุ อาโล คะเยนะ เคนะจะ ขอให้ถูกหวยสามตัวตรงนะครับ ตายาย อืม จะมีพระ น่าจะเรียนนักธรรม เรียนแบบของสงฆ์นะครับ ผมมาตั้งแต่ช่วง เที่ยงเที่ยงนะ เที่ยงบ่ายโมงเนี่ยพระก็ จะนั่งเรียนกันอยู่ข้างในเนี่ยครับ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับ ใครอยากมา ตามมากันได้เลย เราขับออกมา โอ้ย ข้างนอกวัดแล้วครับ สวยมาก มองไกลๆ เมื่อกี้ก็เจอคนมาจากกรุงเทพนะ เขา ขับผ่านแล้วก็เห็นวัดครับ เลยเข้าไป